เคยนะครับเป็นรุ่น Stormtrak นั่นเองนะครับเป็นรุ่นขับสี่ด้วยนะครับรุ่น Atlas เนี่ยนะครับเขาจะมีไฟ ที่เป็น แอล อี ดี ตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับเพิ่มความเท่แล้วก็ให้มันเหมือนกันนะครับล้อไปกับตัวรถได้อย่างดีเลยนะก็คือจะเดินได้ด้วยเข็บสีแดงนะครับแบบนี้นี่ สิบสองจุดสี่ นิ้ววัดจากแนวทะแยงนะครับจะเป็นจอดิจิตอลนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆช่างต๋องโปรฟอร์ดทุกคนเลยนะครับวันนี้มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับกับรถหล่อๆนะครับวันนี้ต่องจะพามาชมอีกหนึ่งคันนะครับที่แต่งมาแล้วหล่อมากๆเลยนะครับคันนี้เช่นเคยนะครับเป็นรุ่น Stormtrak นั่นเองนะครับเป็นรุ่นขับสี่ด้วยนะครับราคาตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับราคาตรงนี้ยังไม่ได้รวมของแต่งนะครับวันนี้เขาแต่งอะไรมาบ้างเนี่ยมาดูนะครับคันนี้มากับสีส้มด้วยสวยมากๆเลยนะครับทั้งด้านหน้าและหลังเนี่ยจัดเต็มรวมถึงช่วงล่างด้วยนะครับวันนี้ต้องพามาชมหลายรายการเลยนะครับรายการแรกก็จะเป็นด้านหน้านี้เลยนะครับเป็นตัวกันชนหน้าเหล็กนะครับของ Hamer นะครับในรุ่นของ Atlas นะครับในรุ่น Atlas เนี่ยนะครับเขาจะมีไฟ ที่เป็น แอล อี ดี ตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับนี่เป็นตาคมๆแบบนี้นะครับเพิ่มเข้ามาเนาะในรุ่นนี้นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกก็จะอยู่ตรงนี้หนึ่งดวงนะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยนะครับเขาจะมีไฟสองดวงนะครับ แต่รุ่น Atlas นะครับจะเป็นไฟ Daytime ตรงนี้เพิ่มเข้ามาแล้วก็เป็นไฟตัดหมอกนะครับเดิมๆจากตัวรถมาประมาณนี้นะครับห่วงลากจูงด้านล่างก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับสองฝั่งซ้ายขวาลากจูงได้น้ำหนักสามตันเลยนะครับลากจูงได้เต็มๆแน่นอนนะครับนี่แข็งแรงทนทานนะครับใช้งานได้ดีมากๆตัวนี้มีเซ็นเซอร์ที่อยู่กับรถเนี่ยก็ติดอยู่กับตัวกันชนหน้าให้เรียบร้อยนะครับใช้งานได้เหมือนเดิมทุกจุดเลยนะครับตัวกระจังหน้าตัวนี้ก็อัปเกรดมาใหม่นะครับเป็นกระจังหน้า Ford Raptor นะครับ เอฟ โอ ดี ทำสีเดียวกับตัวรถนะครับคันนี้คือสีส้มนะครับนี่คือสีส้มตรงนี้ก็ทำเป็นสีส้มนะครับแบบนี้เลยนะมีไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับเป็นไฟสีขาวตรงนี้เพิ่มเข้ามาให้ในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ ไล่ขึ้นมาด้านบนนะครับก็มาเจอในส่วนของตัวอักษร Ranger นะครับตรงนี้รุ่น Stormtrak นะครับเขาจะได้มาเลยพร้อมรุ่นนะครับเป็นตัวอักษร Ranger แบบนี้ครับติดให้บนฝากระโปรงหน้าแบบนี้เลยด้านบนมีตัวสกู๊ปทรงฟิตนะครับเป็นสกู๊ปทรงฟิตสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยสีดำด้านนะครับแล้วก็มีโลโก้รูปม้าแบบนี้นะครับใครอยากได้ความเท่ๆนะครับก็ติดสกู๊ปเพิ่มเข้าไปนะครับแต่ว่าอาจจะต้องมี ข้อควรสังเกตนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเวลาติดเพิ่มเข้ามาความสูงของตัวฝากระโปรงจะเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้มีความสูงที่มองเนี่ยทัศนวิสัยมันจะถูกบดบังไปสักเล็กน้อยนะครับทำให้ด้านหน้าเนี่ยถูกบดบังแต่ความเท่มีเต็มร้อยแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่มันกลัวจะบังสายตานะครับตัวนี้ก็อาจจะต้องพิจารณานิดหนึ่งนะครับ ทีนี้มาส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้ารุ่น Stormtrak นะครับจะเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี เป็นแบบนี้ของ Performance นะครับตัวใหม่เลยนะครับของ Ford ตัวนี้มีไฟ Daytime Running Light มาให้ตามสไตล์ของ Wildtrak ติดครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยตรงนี้นะครับระบบไฟหน้าก็มีครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับรวมถึงเลี้ยวตามองศาของพวงมาลัยนะครับแล้วก็ปรับระดับถึงตามไฟหน้าแบบอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับนะโคมตัวนี้ทำได้ทุกอย่างที่ไฟหน้า บนโลกนี้ทำได้นะครับทำได้หมดนะช่วยการขับขี่ได้อย่างดีเลยนะครับทีนี้เรามาดูในสองตัวด้านข้างนะครับด้านข้างของตัวรถเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนล้อมาใหม่นะครับแล้วก็ยกเพิ่มขึ้นอีกสองนิ้วด้วยกันนะครับทำให้รถคันนี้มันดูเท่ดูเต็มมากขึ้นนะครับคิ้วล้อตรงนี้เป็นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วสีดำด้านแบบหมุดน็อตนะครับตรงนี้เลือกได้ใครจะเป็นแบบเรียบแบบหมุดน็อตนะครับหรือว่าจะเป็นแบบฟันเฟืองมีให้เลือกกันหลายแบบเลยนะใครชอบแบบไหนเลือกสรรกันได้นะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กแล้วก็ยางกันนะครับตรงนี้มาสวยมากๆเลยนะครับก็อิงกับตัวรถนะครับตัวรถเป็นสีส้มนะครับตัวล้อแม็กนะครับเราก็เลือกเป็นแม็กก้านวายนะครับขีดด้วยสีส้มตรงนี้นะครับเพิ่มความเท่แล้วก็ให้มันเหมือนกันนะครับล้อไปกับตัวรถได้อย่างดีเลยนะครับยางวันนี้เลือกเป็นยางโอตานินะครับยางโอตานิ เอส เอ สองพันหนึ่งร้อยนะครับเป็นยางเขาเรียกว่ายาง all terrain นะครับนะแต่ดอกจะแอบใหญ่นิดนึงแต่ความนี้เนี่ยแต่ยางตัวนี้นะครับเขาจะเน้นความนุ่มนวลนะครับเน้นความนุ่มนวลเสียงเบากว่าเจ้าอื่นนะครับเพราะว่าเป็นยาง all terrain นะครับแต่ได้ sizing เหมือนยาง mud terrain เลยนะครับตัวนี้เป็นขอบยี่สิบนะครับซีรีส์ยางก็จะเป็น สามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับแม็กตัวนี้ offset ลบยี่สิบสี่นะครับหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ล้นมากนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ฮะประมาณนึงนะครับไม่ได้ล้นกำลังพอดีพอดีกำลังสวยๆนะครับยกเพิ่มขึ้นมาสองนิ้วนะครับด้วยชุดยกของโช้คเดิมนะครับของตัว Stormtrak ด้วยที่เขาเป็นโช้ค monotube อยู่แล้วนะครับบางทีเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเขาเป็นระบบใหม่อยู่แล้วเป็นระบบ monotube นะครับแล้วก็ ตัวปีกนกนะครับก็เป็นปีกนกเดิมเนาะไม่ได้เปลี่ยนนะครับตัวนี้ก็เพราะว่าเรายกเพิ่มแค่สองนิ้วนะครับตรงนี้จะไม่ได้มีการเอียงมากๆนะครับแต่อนาคตนะครับนี่ต้องการแนะนำนะครับว่าสำหรับรถแบบนี้นะครับใครที่ยกสูงนะครับแนะนำว่าเปลี่ยนปีกนกนะครับสักหนึ่งสักคู่หน้านะครับเพื่อ ปรับนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับจะดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ลดการกินหน้ายางของรถได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ สองพัน ซีซี นะครับเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่สองร้อยสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่ห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับฉะนั้นเนี่ยขับสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวเกียร์ที่สำคัญเป็นตัวเกียร์ไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวพาไปดูภายในอีกรอบหนึ่งนะครับหูกระจกเป็นหูกระจกนะครับสีดำเงานะครับตรงนี้มากับโรงงานมีไฟเลี้ยวแล้วก็กล้องรอบคันให้เรียบร้อยอยู่ที่หูกระจกนั่นเองนะครับ อ้าวทีนี้มาดูในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ จริงๆด้านข้างก็มาสวยหลายรายการเลยนะครับโดยเฉพาะสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ตรงนี้จริงๆแล้วลูกค้าเลือกได้นะครับว่าอยากจะได้แบบไหนออกแบบแบบไหนได้หมดเลยนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะครับอันนี้เขาก็ดีไซน์นะครับของลูกค้ามาเลยนะครับนี่เห็นไหมลูกค้าทำเกี่ยวกับธุรกิจก่อสร้างนะครับเนี่ยผู้รับเหมาต่างๆนะครับเราก็สามารถจะออกแบบให้มันได้สไตล์แบบนี้ได้เลยเป็นสไตล์ของตัวเองของลูกค้าเองนะครับโดยที่เราก็จะเป็นผู้ออกแบบให้ด้วยนะครับร่วมกับลูกค้าเพื่อให้ได้รถสวยๆแบบนี้สติกเกอร์สวยๆแบบนี้นั่นเองนะครับด้านข้างเราใส่ในส่วนของตัวบันไดข้างเหล็กของ Hamer นะครับในรุ่นใหม่เลยนะครับเป็นรุ่น Shadow นะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยเป็นบันไดข้างเหล็กนะครับที่เราเสริมให้เพิ่มความแข็งแรงเพิ่มความสวยงามดูบึกบึนมากขึ้นนะครับก็เป็นบันไดข้างตัวนี้ได้เลยนะครับด้านข้างมีใส่ถาดรองมือเปิดประตูนะครับให้แบบนี้นะครับกันศาสตร์ราวหลังคารุ่น Stormtrak นะครับตัวนี้ราวหลังคาก็ออกแบบมานะครับนี่พี่เขาทำงานก่อค่าทำงานรับเหมาก่อสร้างนะครับตัวนี้เหมาะเลยนะครับเพราะว่าตัวราวหลังคาตัวนี้มีฟังก์ชันที่สามารถทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถบรรทุกของได้เพิ่มเติมตรงนี้มีแหลกหลังคามาให้ในตัวเลยนะครับนะ สวยมากๆตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับตัวนี้ก็เป็นล้อเซตเดียวกันด้านหน้าเลยนะครับเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับก้านวายคลิปแดงนะครับสวยๆแบบนี้เป็นยางขนาดเดียวกันเลยมีคิ้วล้อหกนิ้วเหมือนกันนะครับสติกเกอร์ลายสัตว์โค้ดด้านหลังประมาณนี้นะครับเป็นสีดำด้านเนาะนะครับ ตัว roll bar นะครับเปลี่ยนจาก Stormtrak นะครับเป็นของ Hamer แบบนี้เป็น roll bar เหล็กทรงแขนสั้นนะครับมีไฟ มีไฟสปอตไลท์สองดวงนะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามเพิ่มให้ในรุ่นของตัว roll bar ของ Warrior นะครับ ด้านหลังก็หล่อไม่ใช่น้อยเลยนะครับไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับเสริมหล่อด้วยตัวนี้เลยนะครับครอบไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ตรงนี้มีเส้นสายสวยงามนะครับตรงนี้ก็เป็นสไตล์ของรุ่น Stormtrak อยู่แล้วนะครับไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกเนี่ยเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านหลังนะครับไล่จากบนลงล่างนะครับตรงนี้ก็จะมีตัวแผ่นครอบกระบะท้ายนะครับ Ford เอฟ โอ ดี ทำตัวอักษรเนี่ยขอบเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีส้มแบบนี้เลยนะนะครับแล้วก็พื้นเป็นสีดำด้านเนาะนะครับสวยๆแบบนี้เลยด้านหลังก็จะมีโลโก้นะครับมีกล้องด้านหลังให้นะครับด้านล่างก็มีตัวอักษร Ranger สีดำด้านนะครับตรงนี้เนี่ยเพิ่มความโดดเด่นให้กับคำว่า Ranger ด้านหลังเนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะเกิดถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเนาะนะครับมันก็จะดูกลืนไปกับตัวกระบะท้ายไปเลยนะครับทำให้ตัว Ranger ตรงนี้มันดูไม่สวยเนาะนะครับก็ใส่ตรงนี้เสริมเข้าไปทำให้มันสวยแล้วก็ดีมากขึ้นนะด้านล่างตัวกันชนท้ายนะครับเป็นกันชนท้ายเหล็กของ Hamer นะครับ หน้าตาสวยๆแบบนี้เลยนะครับดูบึกบึนมากๆมีไฟสปอตไลท์สองดวงนะครับซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็มีห่วงลากจูงนะครับตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ นี่สวยเลยนะครับตรงนี้ฝาท้ายของรุ่น Stormtrak นะครับจะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับ เปิดง่ายสบายๆเลยนะครับมือเดียวก็ได้นะครับแบบนี้เลยเนาะนะนี่คือระบบผ่อนแรงฝาท้ายกระบะที่ Stormtrak เขาให้มาพร้อมรุ่นจากโรงงานเลยที่เราไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ เราไปดูในส่วนของตัวภายในของรุ่น Stormtrak กันนะครับว่าสวยขนาดไหนนะขับสองขับสี่จริงๆแล้วฟังก์ชันเหมือนกันนะครับใครที่สนใจไม่อยากขับสี่ก็ขับสองก็ได้นะครับนี่เลยนะจะขนของได้เยอะแบบนี้นะครับเปิดเข้ามาก็จะเจอของนะครับเพราะว่าของนี้บางทีลูกค้าเขาอยากจะได้คืนเนาะแล้วก็เสริมไปให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูดีไซน์เบาะด้านหน้าแทนแล้วกันนะครับนะว่าสวยแบบไหนเนาะ นี่คือ เปิดมาก็จะเป็นรุ่น Stormtrak นะครับ Stormtrak เอกลักษณ์ของภายในนะครับก็คือจะเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับแบบนี้นี่ นี่คือเดินด้ายตะเข็บด้วยสีแดงนะครับไม่ใช่รุ่น Raptor นะครับเพราะว่า Raptor ก็สีแดงเหมือนกันแต่ว่านี่คือรุ่น Stormtrak นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับก็จะได้ที่เปิดประตูแบบใหม่นะครับแล้วก็ปุ่มฟังก์ชันต่างๆก็เหมือนรุ่นทั่วไปนะครับบุหนังบุนุ่มให้อย่างดีนะครับแผงประตูสวยหรูแน่นอนนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับสามก้านนะครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำงานเบาสบายนะครับในเวลาขับช้าๆนะครับแล้วก็หน่วงให้ในเวลาขับความเร็วนะครับนี่เป็นรถไฟฟ้าเจ้าเดียวในตลาดนะครับที่เป็นรถกระบะเนาะนะครับให้รถไฟฟ้าแบบนี้เลยพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะครับด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะครับบวก Cruise Control Adaptive Cruise Control นะครับล็อกความเร็วนะครับแล้วก็ เลนต่างๆเนี่ยนะครับก็จะอยู่ด้านซ้ายมือหมดเลยนะครับรวมถึงเพิ่มเสียงลดเสียงด้วยขวามือนะครับจะควบคุมหน้าจอเรือนไมล์นะครับหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้จะอยู่ที่ขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้ววัดจากแนวทะแยงนะครับจะเป็นจอดิจิตอลนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่แสดงผลแบบใหญ่ๆเต็มตาแบบนี้เลยนะครับบอกข้อมูลครบถ้วนนะครับในหน้าจอตัวนี้นะได้ไปในรุ่น Stormtrak เลยนะครับ จอกลางนะครับ จอ Entertainment นะครับจะเป็นหน้าจอแนวตั้งแนวใหม่นะครับขนาด สิบสอง นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับนี่เลยก็จะได้หน้าจอตัวนี้ไปนะครับเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านล่างมีปุ่มแอร์นะครับเป็นแอร์อิสระแยกสองโซนนะครับเป็นแอร์ออโต้ด้วยตัวนี้นะครับด้านล่างลงมาก็จะเป็นปุ่มแท่นชาร์จไร้สายนั่นเองนะครับก็จะมีพร้อมในรุ่นของ Stormtrak เลย หัวเกียร์นะครับแน่นอนครับรุ่นนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับฟังก์ชันดีฟังก์ชันงามนะครับตัวนี้หัวเกียร์ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าระบบใหม่ของ Ford แล้วก็รถกระบะค่ายเดียวนะครับที่มีเกียร์ไฟฟ้าแบบนี้มีเบรกมือไฟฟ้าให้พร้อม auto brake hold นะครับแล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันการขับขี่ต่างๆนะครับขับสองขับสี่ก็จะอยู่คอนโซลกลางตรงนี้นะครับไล่มาในส่วนของตัวเบาะกันบ้างนะครับเบาะตัวนี้เป็นเบาะ สไตล์สปอร์ตนะครับนะเป็นเบาะสไตล์ของ Stormtrak เลยนะครับจะเดินด้ายตะเข็บสีแดงนะครับเป็นเบาะหนังผสมกับหนังกลับนะครับนะในกล้องอาจจะมองยากนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เคยมาสัมผัสแล้วนะครับจะตรงนี้ จะเป็นหนังธรรมดานะครับแต่ตรงนี้จะเป็น ดีไซน์หนังกลับนะครับคล้ายๆรุ่น Raptor นะครับคล้ายๆรุ่น Raptor เพราะว่าเขาจะผสมกับหนังปกติกับหนังกลับนั่นเองนะครับรวมถึงเบาะตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะครับทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างนั่นเองนะครับนี่คือภายในของรุ่น Stormtrak นั่นเองนะครับมีให้เลือกอยู่สองรุ่นด้วยกันนะครับก็คือขับสองกับขับสี่นะครับขับสองราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับขับสี่รุ่นนี้ก็ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้ย้ำกันอีกทีนะครับว่าไม่ได้รวมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับใครอยากได้ข้อมูลนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับผมจะทิ้งเบอร์ไว้ตรงนี้นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า สาม เก้า สี่ สี่ สองเบอร์นี้นะครับโทรได้ add ไลน์ได้เลยนะครับนะ สำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาชมนะครับหากถูกใจอยากได้ข้อมูลนะครับก็นี่เลยเบอร์ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ตอนขอขอบพระคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสวยๆแบบนี้สำหรับวันนี้ตอนขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับสวัสดีครับ